สวัสดีครับ jayzda soi29 ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอ acebeam W30 ส่องได้ 2,408 เมตร Ultra Throw Distance Driving ลองแกะกล่องกันดูนะครับ พบใบคู่มือ บอกค่าต่างๆ 500 ลูเมนส์ เปิดได้ 1 ชั่วโมง 45 นาที แสงส่องได้ 2,408 เมตร ค่าความเข้มแสง 1,450,000 CD แล้วก็ให้พวกถ่านต่างๆว่าชนิดไหนใช้ได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ CR 123A 2 ก้อนเนี่ยเอามาใช้ไม่ได้นะครับ บอกว่าแบน มี indicator เขียวกับแดง แดงก็เตือนแบตอ่อนชาร์จได้ มีคำเตือนเกี่ยวกับเลเซอร์คลาส 2 เอาไปสแกนอ่านรายละเอียดได้ แต่โดยทั่วไปแล้วก็จะบอกว่ามันทำอันตรายอย่างรุนแรงเกี่ยวกับดวงตาได้ที่ระยะ 15 เมตรห่างออกไปหรือ 50 ฟุต แล้วก็มันรบกวนการมองเห็นได้ไกลถึง 2 ไมล์หรือ 3.2 กิโลเมตร ห้ามส่องเครื่องบินเด็ดขาด ห้ามส่องยานพาหนะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็ผิดกฎหมาย ใบรับประกันนะครับ เมื่อก่อนเป็นพลาสติก เดี๋ยวนี้เป็นกระดาษ แล้วก็คำเตือนเกี่ยวกับแบตเตอรี่ต่างๆ มามีกล่องพิมพ์สีทองสวยงาม ข้างในมีโอริงสำรอง 2 เส้น สายชาร์จ ชาร์จแล้วก็ตัวนี้เป็นเอาพุตจ่ายไฟได้ด้วย สำหรับตัวแบตเตอรี่เวลาถอดออกมาแล้วเนี่ย เอามาจิ้มสามารถปล่อยกระแสไฟออกไปให้ได้ด้วย อีกกล่องนึง สายคล้องข้อมือ แล้วก็กระบอกเพื่อใส่ 18650 18650 ได้ CR 123 ห้ามใช้ 16340 ห้ามใช้ สาย พิมพ์ SB มาสวยงาม แข็งแรง ปรับระดับได้ด้วย ไฟฉายมีที่ คล้องให้ คล้องสายแล้วก็ ตัวนี้ก็ คล้องได้ด้วย เผื่อเอาไว้ ใช้งานเปิดปิดมือเดียว สวิตช์กด น่าจะมีการกดครึ่งได้ ด้วยที่หน้ากล่องบอกว่าเป็น ไฟฉายดำน้ำ พอเป็นไฟฉายดำน้ำปุ๊บเนี่ย สิ่งที่สังเกตก็คือว่า พวกที่ลงน้ำลึกได้เนี่ย โอริงจะมี2ชั้น ยางโอริง 2ชั้น แบตเตอรี่ มีช่อง ชาร์จได้ในตัว ก็ช่องนี้ จ่ายกระแสไฟออกมาได้ด้วย นี่ ใช้เป็นพลังงานสำรองได้ด้วย แบตเตอรี่นั้นจะมี LED built-in อยู่ด้านใน สีเขียวนี้จะติดสว่างตลอดเวลา เพื่อบอกว่าแบตนั้น ทำงานได้สมบูรณ์ประจุไฟดี และเมื่อชาร์จ LED จะเปลี่ยนเป็นสีแดง สวิตช์ จะ เป็นสเตนเลสสูง กดง่าย รองรับการกดครึ่งจังหวะได้ ครึ่งจังหวะกดเต็ม หรือเราจะเลือกกดครึ่งเพื่อส่งสัญญาณสั้นๆ ฟิลเตอร์สีแดง ถอดออกได้นะครับ ก็เหมือนพวกฟิลเตอร์ตาม เลนส์กล้องถ่ายรูปต่างๆ ตัวนี้จะเป็นพวก LEP Torch นะครับ มันย่อมาจาก Laser Excited Phosphor Phosphor เนี่ยก็จะเป็นการ ใช้เลเซอร์เนี่ยกระตุ้นให้เป็นลำแสงอิเล็กตรอนออกมา ผมเอามือป้องไว้เพราะว่า ความเข้มข้นแสงระดับ 1,450,000 เนี่ย ไม่ปกตินะครับ อันตรายมาก เพราะฉะนั้นผม เคารพความเข้มข้นลำแสงขนาดนี้ทำอันตรายต่อดวงตาจอประสาทตาได้ง่ายๆเลยครับ จากการทดสอบ เปิดส่องไปที่กำแพงแล้วก็ มองดูเพียงแวบเดียว ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากการจ้องมองพระอาทิตย์เลยครับ จบการรีวิวเดี๋ยวไปดูแสงกันเลยครับ เริ่มจากบริเวณแถวๆที่ผมอยู่เหมือนเดิมครับ ก็ระยะเนี้ย มาดูทีหลังเพิ่งรู้ว่า 900 กว่าเมตร ถ้าเป็นอีกฝั่งตึกสูงเนี่ยก็จะไกลกว่านี้ ลองไปยอดตึกที่ระยะใกล้เข้ามา อันนี้ผมลองดูก็ประมาณ 400 เมตรครับ สบายๆ จะเห็นที่ขอบหลังคาเมื่อกี้ก็เนี่ยจะมีสปิลแบบ นิดหน่อยบางๆครับ อันนี้ก็เปลี่ยนมาตรงลานจอดรถ พยายาม ส่อง เล็งตามขอบๆครับ กลัวจะไป โดนใส่ เข้าหน้าเข้าตาใครเข้า ระยะพวกนี้ก็ประมาณ 400 เมตรครับ 400 เมตร แล้วก็คอนโดตรงหน้านี่ก็ประมาณ 350 แล้วก็ยาวไปเรื่อยจน ตึกหลังของเขา เคยวัดอยู่ประมาณ 430 เมตร 440 เมตรอะไรเนี่ยครับ หลังจากนั้นก็ ย้ายจุดกันบ้าง ไปที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้ไปถ่ายเสร็จแล้ว แล้วก็ผมมาหาดูทีหลังว่าไอ้เจ้าเสา ส่งสัญญาณเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ผมใช้เวลาหาอยู่ สักพักเลยละครับ เพราะว่า มันไม่เด่นอะดูในแผนที่ดูยาก ก็จะมีจุดแรกนะครับที่ผมไปทดลอง ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นวัดคันลัด ก็จะไปของ สะพาน เสาสะพานที่ ใกล้ที่สุดก่อน ระยะก็ดูตามจอเลยนะครับ แล้วก็อีกคอนโดอีกจุดหนึ่งผมก็ พยายาม ส่องไปตรงชั้นที่มันมืดๆที่จะไม่เข้าตาใคร ลองดูลำแสงนะครับ ก็พยายามส่องไปที่มันมืดๆชั้นที่มันมืดๆ แล้วก็ ส่องไม่นานก็รีบ เลิก อันนี้กลาง ลานวัดเลยที่มีแสงรบกวน ก็ไม่เป็นปัญหาครับสำหรับ W30 ระหว่างทางที่จะเดินไปจุดที่ผมจะทดลองก็ แวะยิงไปเรื่อย อันนี้ก็ประมาณ 300 เมตรครับ ส่องข้ามแม่น้ำไป อันนี้จะเป็นจุดที่ ยกสินค้าออก แล้วก็มีเรือลำใหญ่จอดอยู่ ผมจะพยายามเน้นๆอยู่ 2 จุดนะครับ ที่ผมเห็นมันก็จะในคลิปเนี่ยจะเป็น ไฟกระพริบกระพริบอยู่ มันคือเสาส่งสัญญาณ จะมีจุดนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่ง คือจุดนี้ที่ผมพยายาม ส่องอยู่ ก็ พยายาม ทดสอบภายใต้ การระมัดระวังเป็นพิเศษครับ เพราะว่า มันอันตรายมากกับ W30 ในการเล่น ในที่ที่มีผู้คนเยอะ ผู้คนสัญจรไปมาเนาะ เราก็ต้อง รับผิดชอบต่อสังคมด้วย อย่างพวกใต้สะพานอะไรนี้ก็ไม่น่าจะมีใครไปอยู่ตรงนั้นได้ ผมก็อาศัย ตรวจสะพานให้เขาไปด้วยเลยว่า อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ล้อเล่น ผมไปที่เสาสัญญาณอีกแล้ว คือที่ตาเปล่าเนี่ยเห็นชัดเจน เพราะว่าเสาเนี่ยมันจะใช้เป็นสีแดงสลับขาว ส่วนที่ทาสีขาวเนี่ยสะท้อนแสงกลับมาให้เห็นชัดเจนครับ acebeam W30 เหมาะกับการใช้ชี้เป้าหมายหรือแสดงตำแหน่ง ข้อเด่นก็คือดำน้ำได้ 100 เมตร ยังไงก็ต้องระวังเรื่องการใช้ด้วย เพราะว่า มันรบกวนทัศนวิสัยได้ไกลมากๆ แล้วก็จะทำให้สูญเสียสมาธิ ทำให้ มึนงง แล้วก็ข้อควรระวังเนี่ยมีเยอะมาก ยังไงก็เล่นอย่างปลอดภัยนะครับ หากคลิปนี้เป็นที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ